สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ค่ะวันนี้ทางสถาบันของเรานะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณเมตตานะคะที่มาเยี่ยมสถาบันเนี่ยของเราแล้วก็มารับบริการการนวดสมาธินะคะซึ่งคุณเมตตาก็เพิ่งนะคะนวดสมาธิเนี่ยเสร็จ
ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยอยากจะคุยกับคุณเมตตานะคะ
ค่ะค่ะ
ที่จริงอยากจะเรียกพี่ตุ๊ก <laughs> เรียกพี่ตุ๊กนะคะ
<laughs> เรียกได้เลยค่ะได้เลยค่ะอาจารย์ได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะได้นะคะจากค่ะขออนุญาต
ค่ะ
ค่ะก็อยากที่จะ คือขณะนี้นะคะ พี่ตุ๊กก็คงทราบว่าอาจารย์เนี่ยกำลังลุยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่จะทำยังไงที่จะเอาวิมุตติสุขเอาความสงบนะคะเอาสันติภาพเนี่ยมาให้กับชนหมู่มาก
อืมค่ะ อืม
ฉะนั้น การทำเช่นนี้เนี่ยวิธีการหรือ
ค่ะ
how to เนี่ย
อืม
ก็คือเรื่องของสมาธิแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลซึ่งไม่ใช่ทุกคนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่เขาจะ
อืม
อยากทำ
อืม
นะคะคนเดินถนนทั่วไปส่วนมากเขาจะไม่สนใจแต่ว่าเขาจะชอบเรื่องของการนวดโดยเฉพาะในเมืองไทยของเรานะคะอันนี้พวกเราเนี่ยก็คงทราบนะคะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นกุศโลบายของอาจารย์สุภวรรณนะคะ
อ่า ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำยังไงให้คนหมู่มากเนี่ยนะคะเข้ามามีโอกาสทำสมาธิโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ค่ะ อืม
คำตอบก็คือเรื่องนวดสมาธิ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเราหลอกให้เขาเนี่ย
เรา
มานอนสมาธิแล้วเราหมอนวดสมาธิของเราก็จะให้บริการนะคะ
ค่ะค่ะ อืมนวดอืม
นวดเนี่ยด้วยหลักการที่นุ่มนวล
อืมอืม
เนิบนาบแล้วก็หนักแน่นนะคะจะต้องทำเนี่ยอย่างช้าๆซึ่งตรงนี้เป็นฐานของสติหรือบ้านของใจ
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกตัวทั่วพร้อม
อืม
นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าใครนะคะได้รับบริการเช่นนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ก็คิดว่าเขาจะเข้าไปสู่เนี่ยความสงบโดยอัตโนมัติ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
โดยอัตโนมัติพอเขาเข้าสู่เนี่ยความว่างความสงบตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขา จะรู้ว่าอันนี้มันดีเนาะ
อืมอืม
อันนี้เนี่ยมันดีนะคะฉะนั้นเขาอาจจะอยากที่จะค้นหาอะไรต่ออะไรมากขึ้นซึ่งอาจารย์แล้วก็ทั้งสถาบันเนี่ยของเรานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีความรู้พร้อมเลยนะคะที่จะช่วยให้เขาเนี่ยได้รับความรู้ต่างๆถ้าเขาจะลุยต่อไปข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเห็นว่าเรื่องนวดสมาธิเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่เราควรที่จะสนับสนุนนะคะให้มันกระจายเนี่ยออกไปในวงกว้างฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะคุณเมตตาพี่ตุ๊กนะคะก็มารับบริการเนี่ยอาจารย์ก็เลยอยากจะทราบว่าเป็นยังไงคะพี่ตุ๊ก
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ต้องบอกว่าเมื่อกี้สบายมากผ่อนคลายต้องใช้คำนี้เลยดีกว่าว่าเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ใช้คำว่าเนิบนาบ
ผ่อนคลายนะคะ นาบนุ่มนวล
นุ่มนวล
เนิบนาบ
เนิบนาบ
หนักแน่น
หนักแน่นเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะอาจารย์
ค่ะคือความนุ่มนวลเนี่ยเป็นลักษณะของผู้หญิงไทยเรา
เป็น ใช่ใช่เออค่ะค่ะ
นะคะ เนิบนาบเป็นท่าของสมาธิ
เออ ค่ะค่ะ
หนักแน่นก็คือเนี่ยเราต้องลงน้ำหนักให้เขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะระหว่างที่นวดอยู่เนี่ยมันผ่อนคลายผ่อนคลายทั้งร่างกายที่มัน
อืม อืม
เหมือนกับว่าตรงนั้นเมื่อยปวดเมื่อยเรารู้สึกเลย่ว่าพอผ่อนคลายพอเข้าถึงความผ่อนคลายแล้วเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยนะอาจารย์มันเข้าสู่ตัวนิพพาน
เมื่อยปวดเมื่อยใช่ใช ค่ะ โดยธรรมชาติใช่คือใช่ใช่
โดยธรรมชาติของมันเองโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยนิพพานที่เราจะเข้าได้เนี่ยมันต้องอาศัยความผ่อนคลายเพราะฉะนั้นเป็นกุศโลบายที่ดีมาก
ใช่ นะคะอาจารย์ใช่ใช่อาจารย์ก็คิดว่าอย่างนั้นคือ
ในการที่ให้ทุกคน ได้พอเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็อยู่กับน้องเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยในช่วงประมาณผ่านไปสัก40นาทีได้มันก็เริ่มผ่อนคลายมากๆหลับไปเลย
ค่ะ ค่ะ หลับเลยใช่ไหมคะแล้วข้างในนี่เขาก็คือว่าเข้าสู่ความสงบเลยใช่ไหมไม่มีเจอรี่ไม่มีอะไรต่ออะไร
หลับเลย หลับสบายเลย ค่ะ จะและ ไม่มีเลยค่ะไม่มีในระหว่างนั้นเราก็รู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็อยู่กับความสงบตรงเนี้ยมันมาเอง
ใช่ไหมคะ อืม มาเอง
เพราะมันเกิดจากการผ่อนคลายที่ได้รับการนวดพอร่างกายมันผ่อนคลาย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
จิตใจมันผ่อนคลายมันก็เข้าถึงไอ้สภาวะไอ้ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นิพพานซึ่งเรามีอยู่แล้วโดยอัตโน่มัติเนี่ยอาจารย์
ใช ใช่ใช่ค่ะ
ดีมากเลยเป็นกุศโลบายที่ดี
ก็คือเนี่ยการ
จริงๆเราเนี่ย
จับอย่างนี้เนี่ยคือเราจะคิดอย่างอื่นไม่ได้เพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นฐานของสติ
จริงๆอ่า ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
หรือบ้านของใจที่มันจะเรียกว่ารุนแรงก็ได้นะคะอาจารย์ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอืมค่ะ
นะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็คือฐานของสติ
รู้สึกตัว ทั่วพร้อม เนี่ย ฐานของสติ
ฐานของสติ
มันก็หยุดความคิดได้
ใช่ตรงนี้เพราะตรงนี้คื
ตรงเนี้ยมันหยุดความคิดได้อืม
อวิธีการของสติปัฏฐาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
สติปัฏฐาน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่
ใช่ใช่โดย
โดยอัตโนมัติโดยที่คน
เขาไม่รู้เลย
เขาไม่รู้แต่ว่าเมื่อเขารู้แล้วด้วยวิธีแบบนี้เนี่ยนะฮะเขาอาจจะต้องกลับมาสนใจว่าเฮ้ยเขาจะมานวดอยู่เรื่อยๆไม่ได้เอ๊ะทำไงที่จะมาเรียนรู้ที่จะนวดตัวเอง <laughs> หรือ
เขาไม่รู้ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่หรือว่ามาทำสมาธิอย่างจริงจัง
ใช่ใช่จากการที่ได้ทำสมาธิเป็นกุศโลบายที่ดีมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ใช่ไหมคะเพราะว่า ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาวิชาการของโบราณของเรานะคะ
ที่ ค่ะ ค่ะ เนี่ยอาจารย์เรียกว่าเป็นนวัตกรรมทางจิตวิญญาณ
ค่ะ ค่ะ อืมสาธุค่ะอาจารย์
เอาภูมิปัญญาทางธรรม
ค่ะ ค่ะ
แก่นธรรมของพระพุทธเจ้าในเรื่องสติปัฏฐานนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มาบวกกับภูมิปัญญาของย่าทวดไทยนะคะในเรื่องของการนวดเนี่ย
ภูมิปัญญาทางของ ค่ะค่ะ อืมอืม
พอ ลงไปแล้วเนี่ยนะคะเรียกว่ากลมกลืนกันเลยก็คือได้เนี่ยเรื่องนวดสมาธิ
อืม ค่ะ ค่ะอืม อืมเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับการนวดเนี่ยมันจะได้สมาธิโดยอัตโนมัติ
อาจารย์ ค่ะ ค่ะอัตโนมัติเลย
โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวแล้วก็เข้าสู่สภาวะนิพพานโดยที่
ได้ ง่ายได้ง่ายใช่ไหมคะ
ได้ ค่ะอาจารย์ เนี่ยเป็นกุศโลบายที่ดีมากอยากสนับสนุนจริง
อืม ค่ะ อาจารย์ถึงเห็นว่าคือ
ๆค่ะ
พวกเราเนี่ยที่เกิดในเมืองไทยอาจารย์ว่าโชคดีมากเลย
ค่ะโชคดีมาก
โชคดีมากเลยที่เรามีเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของการนวดอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
นวดแผนไทยโบราณอยู่แล้วแล้วมาบวกกับเนี่ย
ค่ะ
ภูมิปัญญาของพระเจ้าเนี่ยโอ้โหอาจารย์ว่าสุดยอดเลย
ค่ะโอ้โฮสุดยอดสุดยอด
จะไปหาที่ไหนในโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วนะ
ไม่แล้วไม่เคยมีใครคิดแบบอาจารย์นะคะที่จะเอาวิธีการนวดเนี่ยเพื่อที่จะให้คนเข้าสู่สมาธิตัวในตัวเนี้ยนะ
มา ใช่ ค่ะ
โอ้เป็นวิธีวิเศษมาก
คือที่จริงตอนแรกที่อาจารย์พูดถึงเรื่องนวดสมาธินะคะพี่ตุ๊
ค่ะ
ทีมงานไม่เข้าใจ
โอ้
<laughs> ทีมงานไม่เข้าใจอาจารย์จะทำอะไรคือเขาไม่เข้าใจกันเลยคืออาจารย์ก็ต้องคอยปลุกปล้ำ
เออ อะฮะ ค่ะค่ะ ค่ะลูกว่า
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความคิดของอาจารย์เนี่ยมันที่จริงมันเคลียร์มาตั้ง 20 ปีละ
เออ อะฮะ ค่ะ อื
เคลียร์มาตั้ง 20 ปีแล้วว่า
ม ค่ะค่ะ
เรื่องนี้น่าจะทำเป็นวัฒนธรรมสติปัฏฐาน
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะคะทำให้อยู่ในวิถีชีวิตเนี่ยของคนไทย
อะฮะ อะฮะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าเราก็ไม่มีโอกาสทำเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยมาช่วงนี้นี่แหละ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
อาจารย์ก็เลยต้องปลุกปล้ำให้ทีมงานเนี่ยเอาจนเข้าใจนะคะแล้วก็มาเนี่ยทำที่จริงห้องนั้นเนี่ยเราทำเพื่อที่จะทำเป็นห้องนวดสมาธิโดยเฉพาะแต่ก็มีช่วงหนึ่งที่อาจารย์รู้สึกโอ้โห
<laughs> อะฮะ อา ค่ะ อะฮะ ค่ะ
มันยากเหลือเกินนะจะทำยังไงแต่อาจารย์ก็ไม่ท้อละ
แต่ตอนนี้ก็ฟังดูแล้วเริ่มเกิดแล้วนะคะ
โอ้ ตอนนี้เราลุยไปข้างหน้าได้แล้วค่ะพี่ตุ๊
ค่ะ เห็นบอกอาจารย์ไปให้บริการตามสถานที่ต่างๆด้วยซึ่งวิเศษมากเลยนะ
คืออาจารย์ก็คือจะรอให้คนมาที่นี่เนี่ยอาจารย์ว่ามันยากฉะนั้นเราต้องไปหาเขาคือสัญจร
ค่ะ เออ ต้อง ใช่ต้องรุก <chuckles> เชิงรุก
เราต้องลุยไปข้างหน้า
ใช่ถูกเลยค่ะ
ก็คือได้ไอเดียเรื่องของสมาธินวดสมาธิสัญจรนะคะแล้วครั้งแรกอาจารย์ก็พูดที่ยุวพุทธพอดีเนี่ยในกลุ่ม
อะ อะฮะค่ะใช่ๆ อืม
audience เนี่ย
อาอะฮะ
นะคะมีผู้จัดการของโรงแรมเมอร์เคียว
อ้อ
นะคะเขาพอเขาฟังเสร็จเนี่ยเขากริ้งเข้ามาหาคุณทรายทันทีเลยบอกว่าจะจองทีมงานนวดสมาธิสัญจรไป
อ้อ อะฮะ ค่ะ ทีมงานไปนวด ซึ่ง
ให้กับคนงานสตาฟเขา30 คน
อืม ค่ะ ใช่โอ้
30 คนเนี่ยเราก็ไปเลยเขาก็เอารถมารับอะไรต่ออะไรเนี่ยอาจารย์ก็เลยถือเป็นครั้งแรกอาจารย์ก็ต้องให้กำลังใจกับพวก
ค่ะ
น้องๆนะคะลูกศิษย์เนี่ยที่เขาไปทำนวดอาจารย์ก็เลยปลอมแปลงกาย
ค่ะ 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 <chuckles> เห็นแล้วค่ะ <chuckles> โอ้อาจารย์ลงมือทำด้วยตัวเองไม่มีตัวตนของผู้นวดเลย
ค่ะ อาจารย์ก็เนี่ยเริ่มจากการเนี่ยเช็ดฝ่าเท้าด้วยไอ้เวทไวป์เนี่ยให้เขานะคะแต่ว่าน้องๆพวกนั้นเขาไม่รู้คือพวกเราคือ
นะคะ ค่ะ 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 อืมอืมค่ะ เราใส่แมสก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เราใส่แมสแล้วก็ทุกคนแต่งตัวเหมือนกันหมดนะคะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่าน้องสามคนที่มาให้อาจารย์นวดเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าคนไหนหรอก
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาก็ไม่รู้ฉะนั้นมันก็คือไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแต่ว่าแม้กระทั่งคนนวดนะคะพี่ตุ๊
อืม
คือแผนของอาจารย์ก็คือว่าทั้งคนนวดและผู้รับการนวด
ถูก
กำลังทำสมาธิ
ถูกค่ะ
กำลังเดินทางไปนิพพานพร้อมกัน
ถูกค่ะ
พร้อมกัน
กำลังนึกถึงคนนวดอืม้
เขาไม่ได ทำเพราะว่าเห็นแต่เงินเพราะไม่ได้ทำเห็นว่านี่เป็นงานที่ต้องทำนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก
อืมค่ะค่ะ
ยิ่งใหญ่มากที่จะทำยังไงเราจะสร้างงานยังไงให้คนที่กำลังทำงานอย่างเงี้ยเดินทางไปนิพพานด้วยพร้อมๆกันเนี่ย
อืม ค่ะ อืมอือฮึอือฮึ
นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นกุศโลบายที่
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่
ที่ต้อง ยิ่งใหญ่วิเศษมากและยิ่งถ้าอาจารย์ลุกไปตามที่ตางๆบริษัท
ยิ่งใหญ่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ที่เขาต้องการจะอะไรนะบริการให้กับผู้บริหารนะคะเพราะว่าเนี่ยพอนวดแล้วเนี่ยมันได้
ค่ะ ใช่ใช่
relax พอ relax เนี่ยมันผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจและเข้าถึงสภาวะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
creativity มันเกิด
ใช่ คือเราเอาความคิดขยะออกไป
<laughs> ใช่ใช่ไหมฮะ
ฉะนั้นในการโฟกัสเนี่ยในการที่จะทำงานเนี่ย
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีศักยภาพมากขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่บริษัทควรจะ
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ตรงนี้พวกอืม
ลุกขึ้นมาทำแล้วก็นะบริการให้กับโดยเฉพาะผู้บริหารให้เขาได้มีนะฮะระดับผู้บริหาร
ใช่ ระดับผู้บริหาร การคิดอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็จะสามารถคิดได้ดีขึ้น
ค่ะ อืม อืมอืม
นะคะ มีการสร้างสรรค์อะไรต่ออะไรเนี่ยมากขึ้น
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้ว
อืม
อาจารย์ยังเชื่อว่าคนที่สัมผัสกับสภาวะนิพพานความสงบอย่างนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
เขาจะกลายเป็นคนดีโดยอัตโนมัติอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
โดยอัตโนมัติเลยเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของความสว่าง
ค่ะ ใช่ใช่
เป็นเรื่องของวิชา เป็นเรื่องของคุณธรรม
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเขา จะคิดในทางเรื่องลบๆเนี่ยไม่ค่อยเป็นละ
อืม อืมอืมใช่ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้โอ้โหมันมีผลมันมี
ค่ะ
Impact เนี่ยไปไกลมากเลย
มีมากมากเลยค่ะเห็นด้วยกับอาจารย์ในการรุกออกไปข้างหน้า
แล้ว ลองคิดดูนะคะว่าถ้าคนหมู่มากเนี่ย
นะ ค่ะ ค่ะอืม
สามารถที่จะแวะเข้าไปร้าน
อืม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 
นวดสมาธิอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ฉะนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเนี่ยค่อยๆเนี่ยเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนไทยนะคะให้เขาเนี่ยมีที่พึ่งทางใจที่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้สำคัญค่ะอาจารย์คะ
ก็คือพึ่งตัวเองพึ่งตัวเองก็คือพึ่งความสงบ
อ่าว่าสุดท้ายก็คือพึ่งตัวเองค่ะ
พึ่งความสงบเพราะเขารู้ว่าสภาวะนี้เนี่ยมันพึ่งได้
อืม อืมอืมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะฉะนั้นอาจารย์ก็เรียกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะเนี่ยในเริ่มจากกลุ่มเนี่ยลูกศิษย์ของอาจารย์สุภวรรณที่
อืม ค่ะค่ะ อะฮะ
พยายามเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็สนับสนุนนะคะงานเรื่องนวดสมาธิสัญจรนะคะของอาจารย์แล้วก็เนี่ยเชิญเราไปแล้วเราก็ไปให้เนี่ยบริการ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันนะคะอาจารย์พูดเลยเราต้องการหมอนวดสมาธิเนี่ย
อืม อืมอืม
เพิ่มขึ้น
ต้องการอาสาสมัครใช่ไหมคะที่จะมาเรียน
ค่ะ ไม่
หรือยังไง
ที่มาเรียนเนี่ยเรียนแล้วก็มาทำงานกับเราเป็นหมอนวดสมาธิเพราะว่าคนที่จะนวดเนี่ยเขาต้องทำสมาธิด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
คือจะไม่ใช่จะเป็นใครเนี่ยก็ได้
อืม อืมอืม
เพราะการที่จะนวดช้าๆเนี่ยอย่างนี้นะคะ
อา
ข้างในของเขาจะต้องช้า
อืม เออค่ะ
ในหัวของเขาจะต้องช้าฉะนั้นเขาจะต้องฝึกสมาธิ
อืมอืม อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากการนวดเนี่ยทั่วไป
อืม
นะคะ เพราะว่าการนวดทั่วไปเนี่ยคือถ้าส่วน <laughs> อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะอาจจะคือเพราะว่าหมอนวดดีๆเนี่ยก็มีแต่ส่วนมากเนี่ยนะคะจะแบบขยำขยำคือทำอย่างเร็ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม แต่นี่รู้สึกเลยว่าผู้นวดเนี่ยเขามีสมาธิ
ทำอย่างเร็ว ใช่เพราะ
อา
ว่านี่คือการฝึกคือเขาจะต้องทำสมาธิเขาจะต้องพาตัวใจกลับบ้านนะคะ
ทำฝึกอืม ค่ะใช่อืม อืมไม่ใช่คนนวดธรรมดาต้องฝึก
ไม่ใช่คือเราจะต้องฝึกใช่ใช่
ต้องฝึกสมาธิมาด้วยโอ้ค่ะเข้าใจค่ะ
ฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยจะต้องไปจดสิทธิบัตรนะคะ
อืม
เป็นทรัพย์สมบัติทางปัญญา เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าถ้าเรื่องนี้นะคะมันบูมเนี่ยออกไป
อืม อืม อืมอืมอืม
คนที่จะมาอ้างชื่อนวดสมาธิเพื่อที่จะไปทำธุรกิจอะไรของเขา
อืมอืม อืม
มันอาจจะมี
อืม
ฉะนั้น
อืม
ใครที่จะเอาเรื่องนี้ไปใช้เนี่ยในอนาคตเนี่ยก็อาจจะต้องแฟรนไชส์อะไรออกไป
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เขาจะต้องได้รับการ
ค่ะ
train จากที่นี่ก่อน
อืม ค่ะ
จากสถาบันพาตัวใจกลับบ้านก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะเอางานอันนี้เนี่ยไปทำได้ เพราะว่ามันเป็นงานยิ่งใหญ่อะมันเป็นเรื่องของการทำสมาธิอะ
อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นกุศโลบายที
เป็นกุศโลบาย่ ที่แยบยลมากค่ะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> แยบยลมาก
ค่ะ ค่ะ
เออ
ไหนๆเราพูดเรื่องนี้นะคะ
เออ ค่ะ
พี่ตุ๊ก
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยอยากจะพูดเรื่องร้านทำสมาธิ
อืม
ร้านทำสมาธิ
ค่ะ
ถ้าพี่ตุ๊กเนี่ยฟังแล้วเนี่ย
อืม
คือ คิดยังไงคะ
มันก็เป็นไปได้นะคะอาจารย์ปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด
เป็นไปได้ทั้งนั้น
เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยค่ะไอ้สิ่งที่เราคนที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามีร้านทำสมาธิแล้วก็หมายความว่าเปิดโดยเป็นทั่วๆไปไม่ใช่
ทั่วๆไปใช่
แบบไปอยู่กับรวมกับส่วนใดส่วนหนึ่งของนั้นมันไม่ใช่เป็น
คือ ค่ะคือ
ใช่ไหมคะอาจารย์มัน
เดี๋ยวอาจารย์จะเท้าความนะคะ
เออเออฮะ
คือที่จริงร้านทำสมาธิเนี่ยอาจารย์ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยมาก่อนแล้วก็จู่ๆเช้าวันหนึ่งอาจารย์นั่งสมาธิในช่วงที่นั่งสมาธิเล่นโยคะหรือรำไทเก๊กในช่วงเช้าซึ่งเป็น
อ่าฮะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
รูทีนเนี่ยของอาจารย์นะคะ
อืม
ก็มีคำว่าร้านทำสมาธิเนี่ยเข้ามาอันนี้เกิดขึ้นที่อังกฤษหลังสวนนะคะ
อืมอืม อืม
ที่กำลัง แล้วคำว่าร้านทำสมาธิเนี่ยมันมาพร้อมกับการตระหนักชัดว่า
อืม อืมอืม
ร้านพวกนี้นะคะจะแทนที่พวก ร้านอาหารฟู้ดเชนทั้งหลาย
อืม
นะคะร้านกาแฟทั้งหลาย ที่เปิดกันตามหัวถนนกลางถนนท้ายถนนเนี่ยทั่วโลก
อืม อืมอืมอืม อืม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 
นะคะทั่วโลก
อืม
ฉะนั้น ร้านพวกนี้ถ้าเรามีน้อยลงแล้วก็แทนด้วยร้านทำสมาธิ
อืม
นะคะ meditation shop เนี่ย
อืม
ให้มันผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเนี่ยหัวถนนกลางถนนท้ายถนน
อืม
เพื่อที่จะให้บริการคนเดินถนนทั่วไป
อืม อืม อืม
ในทุกชนชั้น
อืมอืม
ในทุกชนชั้นอย่างพวกแม่ค้าหาบเร่
ค่ะ อ่าฮะ
หรือคนเดินถนนทั่วไปทำงานออฟฟิศนะคะคนเก็บขยะอะไรต่ออะไร
อืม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 
เฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยวันนี้เครียดจังเลยเนี่ยอะไรเจอรี่เต็มหัวอะไรพวกนี้เนี่ยอ้าวไปสิเข้าร้านไปไปร้านทำสมาธิ
อืม อืมอืม อ่า อ่า นั่นแปลว่าทำฟรีใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะตรงนี้แหละที่ตรงนี้แหละที่ข้างบนเนี่ยเขาให้อาจารย์มาหมด
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย <laughs> เออ ใช่
ก็หมายความว่าเอาอย่างนี้ก่อนนะคะหมายความว่าร้านทำสมาธิตรงนี้ถ้าเข้าไปแล้วเราจะมีเมนูให้เขา
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
เมนูเนี่ยนะคะ 10-20 อย่างซึ่งเป็นเรื่อง how to meditate
อ่าฮะ
จะทำสมาธิอย่างไรนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเนี่ยนะคะระบายภาพ
ค่ะ อืม
นะคะระบายเนี่ยระบายสีอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่างนี้ที่เรา
อืม
เนี่ยทำอยู่แล้ว
อืม
หรือ เย็บปักถักร้อย
ค่ะ
นะคะถัก knitting ทำจิ๊กซอว์อะไรต่ออะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
เยอะแยะเลยรวมทั้งเรื่องนวดสมาธิจะเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ อืม
นวดสมาธินะคะเรื่องโยคะไทเก๊กอะไรต่ออะไร
อ๋อ คือมีกิจกรรมหลายอย่าง
เราจะมีเป็นเมนูเลยค่ะ
อืม อืม
เมนูว่าใครถนัดอะไรเรื่องของดนตรีเรื่องโอ้โหอันนี้ไอเดียเนี่ยเราค่อยมาว่ากันเพราะพวกนี้เป็นแค่
ค่ะ ค่ะ
how to
อืม
ทีนี้ how to พวกนี้เนี่ยนะคะจะนำไปสู่สภาวะเป้าหมายก็คือความสงบ
ค่ะ
นะคะแต่เราจะหาเนี่ยเครื่องมือต่างๆที่จะคนถนัดนะคะบางคนเนี่ยชอบอย่างนี้บางคนชอบถัก knitting อะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วก็ให้เวลาตั้งแต่5นาทีเป็นต้นไปถ้าคนไม่มีเวลา5นาทีเราก็จะให้ความรู้ร้านทำสมาธิตรงนี้คือเราจะให้ความรู้กับเขานะคะ
อืม อืม อืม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  อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็คนก็จะเนี่ยนะคะเข้ามาแล้วก็ทำอะไรแต่อะไรโอเคทีนี้
อืม อืม
เขายังให้ความรู้กับอาจารย์มาอีกก็คือว่าจะทำไงให้มันเป็นไปได้ก็หมายความว่า
อา อืม อืม อืม
เราจะต้องหา philanthropist เขาให้คำว่า philanthropist มา
อืมอืม
ก็คือถ้าในยุคพุทธกาลเนี่ยก็คือจะต้องมีมหาเศรษฐีอย่างเช่นท่านอนันทปิณฑิกะเศรษฐี
อืมอืมอืม
นางวิสาขาพระเจ้าพิมพิสาร
อืม อา
พระเจ้าปเสนทิโกศลหลายคนเหล่านี้
อา ที่ต้องมา
ที่จะเป็นผู้อุปถัมภ์
อุปถัมภ์อืม
เพื่อที่จะให้งานนี้นะคะกระจายไป
อืม อืม
ฝนตกทั่วฟ้าเลย
อืมอืม
ฝนตกทั่วฟ้าเลยคือ
โอ้โฮนี่งานยิ่งใหญ่มากนะคะอาจารย์
นี่ไงอาจารย์ถึงว่าเขาให้มาที่พี่ตุ๊กกี้เข้ามาเมื่อเช้านี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยมีไอเดียว่าอาจารย์ถึงเริ่มพูดว่าอาจารย์จะเขียนจดหมายให้ในหลวงละ
เออ อะฮะ
<laughs> ในหลวงเพราะว่าจะต้องมีเจ้าแผ่นดิน
<laughs> เออ เออเออ
ที่จะมาให้อุปถัมภ์เรื่องนี้ที่จะทำให้ฝนตกทั่วฟ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้นะคะ
อืมอืม
อาจารย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าเบื้องบนนะคะเขาให้โพยงานเนี่ยกับอาจารย์มา
อืม อืม
ที่จะทำให้เกิดสังคมเหมือนกับยุค
อืม
200 ปีหลังพุทธกาลในกรุงอะไรอ่ะ
อืม
<laughs> เมืองปาตลีบุตรที่คนเดินกันไปมาอ้าวขณะนี้อยู่ฐานไหน
อา อ๋อสติปัฏฐานเมืองสติปัฏฐานสี่
อ๋อขึ้นก็มาอยู่ฐานหนึ่งตอนนี้อยู่ฐานไหนฉันอยู่ฐาน 2ฐาน3ฐาน 4อะไรอย่างเงี้ยื
อ มอืม
ถ้าใครไม่ได้อยู่ฐานไหนตัวซวยไปไกลๆอะไรอย่างงี้ฉันไม่เล่นด้วย
อืม เออ <laughs>
200 ปีหลังพุทธหลังปรินิพพานเนี่ยในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม ค่ะ ค่ะเออ
เขายังมีวิถีชีวิตอย่างนี้อยู่ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่ร่ำรวยมาก
อืม อืม
ร่ำรวยมากเลยแล้วตรงนี้มันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อ
อืม อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
ผู้คนอยู่ในฐานของสติ
สอืม
ซึ่งเรื่องฐานของสตินะคะ
อืม
อาจารย์ว่าคนยังเข้าใจผิดเยอะเลยว่าโอ้วิปัสสนาสติปัฏฐานจะต้องไปนั่งหลังขดหลังแข็งอะไรแต่อะไรนี่ไงมานอนสมาธิ
อืมอืม อา ค่ะ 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 ค่
เรานวดได้ก็ยังเข้าสู่สภาวะของวิมุตติสุขเข้าสู่นิพพานได้
อะก็ได้ ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
คืออาจารย์เนี่ย
อืม
คือเข้าใจเนี่ยชัดเจนมากเลย
อืม
ฉะนั้นเขาให้เรามาหมดเลยฉะนั้นตอนนี้
อืม อืม
อาจารย์เนี่ยเพียงแต่เอาไอเดียเนี่ยออกไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หา philanthropist ก็คือว่า
อืมอืมอืม
มหาเศรษฐีที่ใจบุญ
ที่พร้อมจะมาอุปถัมภ์
อุปถัมภ์เนี่ยงานโครงการใหญ่อันนี้
โปรเจกต์อันนี้ อืมค่ะอืม
นะคะเนี่ยโครงการใหญ่อย่างนี้โอ้โหถ้าได้คนอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อีลอน มัสก์ บิลเกตอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยของเราใช่ไหม
อะฮะๆอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เอา resource เนี่ยของเราที่มันที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยพวกตึกว่างอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
อืม อืม อืมอือๆๆๆ
เราก็แค่นะคะมาปรับมาปรุงแล้วก็
อืม อืม
เริ่มสร้างงานค่ะพี่ตุ๊ก
อืมอือฮึอือฮึ
เริ่มสร้างงานที่เป็นสัมมาอาชีพ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วงานพวกนี้เนี่ยขึ้นมานะคะฉะนั้นคนเดินถนนนะคะเขาก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าวันนี้ฉันเครียดเดี๋ยวฉันแวะเข้าไปร้านทำสมาธิได้เดี๋ยว
อืม อืม อันนี้ โอ้โฮ นี่นี่
เหมือนกับแวะเข้าไปร้านกินก๋วยเตี๋ยวกิน
นี่ฟังแล้วฝันเฟื่องเลยนะคะ
เหมือนกับ
ถ้าเป็นไปได้นี่ชีวิตผู้คนจะมีความสุขมากเลย
โอ้โห จะมีความหวังซึ่งในขณะนี้ซึ่งมันต่างจากขณะนี้มาก
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยนะคะโรคความเจ็บป่วยทางจิตใจเป็นโรคระบาดที่น่ากลัวมาก
มากมากค่ะอาจารย์ค่ะ
น่ากลัวมาก
ค่ะมากเลย
นะคะ เนี่ยอาจารย์ฟังเมื่อวานนี้ลูกศิษย์คนหนึ่งมานะคะ
อืม อืม
ลูกชายเนี่ยนะคะบอกว่าแต่ละวันนะคะนั่งหาวิธีการว่าจะฆ่าตัวตายยังไงดูสิ
อืม โอ้
แล้วเรื่องอย่างนี้เยอะนะ
ค่ะ
เยอะเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าเดลี่เลยล่ะวันนี้เนี่ยจะคิดวิธีการฆ่าตัวนี่
อืม อืม อืม
พยายามผูกคอตายมา2 ครั้งละ
โอ้โฮ
เนี่ยดูสิแล้วเดี๋ยวนี้เด็กมากก็ดูเหตุการณ์พารากอนสิ
มากขึ้น อืม
ใช่ไหมเนี่ยเด็กแค่อายุ14เนี่ย
อืม ค่ะ
คือ
ค่ะ
ฉะนั้น ตอนนี้นะคะอาจารย์ว่าสังคมโลกเนี่ยอยู่ในอาการโคม่าแล้ว
อืมอืม อืม
โคม่าคือใกล้ตายอารยธรรมของมนุษย์เนี่ยใกล้ตายแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉะนั้นมันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีสิ่งดีๆมาทดแทน
อืม อืม อือฮึ ค่ะ
นะคะมาทดแทนมาให้ความหวังซึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้
ค่ะ อืม
เนี่ยเราโชคดีแค่ไหนเรามีบุญบารมีแค่ไหนที่เราเข้าหาพระเจ้าเนี่ยได้
อืม ใช่
เอาความรู้เนี่ยเพียวๆของท่านเลย
ค่ะ อืมอือฮึ
มหาสติปัฏฐานสูตรคือทางสายเอกทางสายตรงที่จะพาพุทธสาวกไปนิพพาน
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คือ instruction คือแผนที่ที่มันลัดที่สุดแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ลัดที่สุดแล้วซึ่งอาจารย์เนี่ยโอ้โห
อืม
ที่ คือดีใจที่ตัวเองก็เข้าใจได้อะ
อืม อะฮะ
คือเข้าใจแล้วอาจารย์ก็เอามาปรับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาทำให้มัน
อืมอืม
work
อือฮึ
ฉะนั้นร้านทำสมาธิตรงนี้นี่แหละเป็นอีกโพยงานหนึ่ง
อือฮึ
ที่อาจารย์คิดว่าจะต้อง
อือฮึ ค่ะ
เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยเพาะเอาไว้
ค่ะ
แล้วถ้าปัจจัยพร้อมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีเนี่ยอภิมหาเศรษฐีอะไรต่ออะไรนะคะซึ่งเขาไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนเนี่ย
อะฮะ อืม อืมอือฮึ
ก็มาลงทุนกับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะไอ้ shopping mall ทั้งหลายพวก food chain นะคะร้านอาหารร้านกาแฟร้าน
อืม อืม อืม
ขนมทั้งหลายคือน้อยน้อยหน่อย
อืม
แล้วเราก็แทนที่ด้วยร้านทำสมาธิ
อืม เท อือฮึ อืม
แล้วเราก็จะให้ความรู้
อืมอืม
กับเขาเนี่ยเต็มที่เลยนะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางที่เขาจะมาหาความรู้เนี่ยง่ายๆอย่างนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาภาพพจน์เรื่องของการทำสมาธิเนี่ยดูสิพอเราพูดเรื่องนี้เนี่ย
อืม อืม
Angel Number มาทันทีเลย
Angel Number Angel Number
นะ Angel Number เนี่ยแสดงว่าข้างบนเนี่ย
1111 เออโอเค
ท่านก็กำลังสนับสนุนเรามากเลยอะ
กันสนับสนุนเพราะฉะนั้นงานนี้เป็นไปได้ค่ะอาจารย์
นะคะ
อืม
อาจารย์ก็ขอให้พี่ตุ๊กเนี่ยนะคะช่วย
เพราะเลข <laughs> ค่ะ
คือถ้าอาจารย์พูดตรงๆเลยนะอาจารย์จะเขียนจดหมายให้ในหลวง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพี่ตุ๊กช่วยเป็นอะไรคือเราช่วยกันเนี่ยคนละนั่นต่อเหมือนกับที่อาจารย์ <chuckles>
<chuckles> ค่ะ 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 อ่า ยังหมายเลขนี้อยู่นะ
ใช่ไหมแน่แน่แน่แสดงว่าเรามีหวังเรามีหวัง
<laughs> ค่ะ
คืออาจารย์ยังมักจะบอกกับลูกศิษย์นะคะว่าเอ๊ะความรู้พวกนี้ทำไมเอามาให้กับผู้หญิงคนนี้ทำไม
อืม
เราเชื่อไหมตอนนี้นะคะอาจารย์เนี่ยนะช่วยเหลือฝรั่งเนี่ยไปเพราะว่างานที่จะช่วยคนไทยเป็นภาษาไทยเนี่ยมันเยอะมากเลยคือทำไม่ทันอ่ะ
<chuckles> อือฮะ ค่ะอืม ค่ะ
ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยถึงเชื่อนะคะว่าเนี่ย
อืม
บารมีเนี่ยนะคะของพระศาสดาของเราแล้วก็ที่ทำให้อาจารย์เนี่ยมันลุยที่เมืองไทยเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เมืองไทยมันจะต้องมี something good
อืมแน่นอนค่ะอาจารย์ค่ะ
มันจะต้อง มีอะไรบางอย่างที่มันดี
ค่ะ คือยุคนี้ในเรื่องของ นิพพานเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องไม่ยากแต่ก่อนเรามีความรู้ว่า untouchable
ใช่ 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 untouchable ไกลมากนะคะต้องเกิดเป็นอีก
untouchable ไกลมาก <chuckles> ใช่แต่ปัจจุบันนี้ไม่แล้วค่ะอาจารย์
กี่กัปก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละใช่ใช่
นะด้วยวิธีของอาจารย์ก็ง่ายเหลือเกินในการพาเข้าสู่นิพพานนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ มีครูบาอาจารย์ที่พูดเรื่องนิพพานเนี่ยมากมากขึ้นใช่ใช่
ใช่เรื่องนี้ไป หามากขึ้นมากขึ้นค่ะนะคะ
นะคะแล้วก็เนี่ยคนธรรมดาก็ไปนิพพานได้เนี่ยผ่านการนวดสมาธินะคะถ้าใครสนใจเนี่ยต้องลองนะคะต้องลองนะคะ
อืม ใช่ ใช่ <chuckles> ค่ะนะคะค่ะ ค่ะอนุโมทนาบุญกับอาจารย์และขอให้โครงการนี้
เนี่ย ฉะนั้นค่ะค่ะสาธุค่ะค่ะ
สำเร็จสมความปรารถนาของอาจารย์นะคะค่ะค่ะจะได้ช่วยกันสร้างสันติภาพโลกมันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเดี๋ยวมันไปทั่ว
ค่ะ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  ขอบคุณมากค่ะนะคะพี่ตุ๊กที่มาช่วยกันใช่ ใช่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปทั่วโลก
ฉะนั้นตรงนี้คือเป้าหมายหลักของเรานะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่นี่เรามีสูตรสันติภาพโลกนะคะป้ายเบอเริ่มเนี่ยอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยอาจารย์ก็พยายามเนี่ยทำเรื่อง
อืม
how to นะคะ
ค่ะ
วิธีการว่าจะทำยังไงที่จะทำให้เนี่ยเกิดนะคะสันติภาพเนี่ยในเมืองไทยสันติสุขให้คนไทยอยู่เย็นเป็นสุข
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยๆเนี่ยกระจายเนี่ยออกไปนะคะในวงกว้าง
ค่ะ เผลอๆไอเดียนี้เนี่ยฝรั่งมาดูแล้วน่าสนใจ เอาไปทำแล้ว
อืม
import เข้ามาในประเทศไทยกลายเป็นแบบนั้น
ใช่ เออใช่
<laughs> เป็นไปได้ทั้งนั้นนะอาจารย์คะ
นี่ไงเรา <laughs> ใช่ใช่
รู้เลยว่าโครงการของอาจารย์มันอาจจะ
คือตอนนี้ อาจารย์ว่าชาวโลกมันตื่นตัวนะตอนนี้เขา
ถูกถูกค่ะนะคะ
ตื่นตัวกัน
ค่ะค่ะ
เนี่ยมากแล้ว
เป็นไอเดียที่พิเศษ
นะคะ แล้วก็ค่ะแล้วยิ่งเหตุการณ์ที่มันร้ายๆพวกนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้คนนะคะยิ่งต้อง
อืม อืม ค่ะ อืม
รู้ว่าเราต้องมีที่พึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ลุยตอนนี้เอานิพพานเป็นที่พึ่งคือพูดเป็นสโลแกนเลยขอให้ทุกคนนะคะเอานิพพานเป็นที่พึ่งเนี่ย
อืมเป็นที่พึ่งอืมค่ะ นิพพานขอนิพพานเป็นที่พึ่งอืม
นะคะ
อืม
ฉะนั้นโอเคนะคะถ้าใครอยากรู้ว่านิพพานทำอย่างก็เข้ามาอบรมกับอาจารย์สุพรนะคะค่ะในวันนี้นะคะอาจารย์ก็อยากจะขอบพระคุณนะคะค่ะพี่ตุ๊กนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะค่ะยินดี
ที่มาเนี่ย
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ให้การสนับสนุนกับสถาบันพาตัวใจกลับบ้านของเรา
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะค่ะโอเค
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฝันจนเป็นจริงเพราะว่า manifestation ของโลกข้างนอกเนี่ยมันมาจากข้างใน
อืม
มันมาจากทุกอย่างมันต้องมาจากความคิดทั้งนั้นน่ะ
อืมอืม
แต่เป็นเพราะความมุ่งมั่นความตั้งใจมั่นแต่คิดแต่เรื่องนี้คิดแต่เรื่องนี้
อืม อืม
ที่มีน้ำ
ใช่ต้องมีน้ำ
ต้องมีลมมีน้ำถูกบ่อที่ถูกต้องเลยอาจารย์
ใช่ครับ ครับ
แล้วตรงนั้นก็จะเป็นศาลา
เป็นศาลาสี่หลัง
อ๋อ แต่อาจารย์บอกไปศาลาแก้วเนี่ยพักไว้ก่อนเอาไอ้เบสิกพวกนี้ให้มันเสร็จแต่เขาก็จะทำต่อหม้อไว้ แล้วก็จะดูว่าถ้ามี ตรงนี้